นะกี่แต้มแล้ว เฮ้ย จนเขาไล่กลับ สู้จนเขาไล่กลับวันนี้
นี่ของแท้นี่
ดูสายใหญ่หรือเปล่าครับ เข้าป่าเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทริปน้าชินนะครับ ค่าเสียหาย 400 ตามดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์
หาบเหมือนเดิมวันนี้ยังไงก็หาบหวานเจี๊ยบ
มาครับ วันนี้ทริปปลาช่อนนะครับ ของน้าชินวันนี้ทีมงานเรามาประมาณ6-7 คนครับ นี่นายเอ็ดกระดี่ซิ่งออนทัวร์ครับ ฝั่งนู้นครับรอชมผลงานด้วยครับทริปปลาช่อนวันนี้ จะหาบหรือจะแห้วครับ มาดูกัน ไปครับ นู่น ไปดูครับทีมงาน
นี่ครับ หาบเข้ามาได้ผมมาหาบอย่างเดียว
เรียกว่า
ได้
ได้อะไรครับ
ไปได้ไปเลยหัวจิกกับปลายาง จัดไปเลยปลาเร็ววันนี้
ของน้าดอย
รางวัลครับรางวัลปลาเร็วนะครับแจกหัวจิกกันนะครับปลาเร็วครับปลาเร็วแจกหัวจิกครับวันนี้
มีตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนเดิมไหม
เอาหมดครับนิ้วเดียวก็เอาครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะได้รางวัลหมดนะ
เดี๋ยวปลานิลขึ้นมาได้ไหมครับ
ได้หมดครับเฮ้ยไม่เอาสิปลานิลนะเอาปลาช่อนที่ปลาช่อน สวัสดีครับ เอาไหน
อ้าวเหี้ยทำอะไรขัดไฟนะ
โยงมาแล้ววะ
โอ้มาแล้วสองบ่อเลยนะเนี่ย ดูนะก็ได้แล้ว โอ้ทำไมพวกนั้นจะคนทำไมกัน
ควงมาเนาะ
ครับไปเลยครับนะ
ตัวแรกขาด ขาดกันเยอะ
นะไปนะครับหมุนเลยครับ
ไปนู่นนะ หมุนเลยเนี่ย ปลากัดอยู่นี่มันจะไปเลย ไม่หมุนไม่หมุนผมมัดนะ
เฮ้ยเราได้แล้วว่ะ
อะไร
เฮ้ยน่านะได้แล้ว โอ้ย
ทางเนี่ยกินอย่างที่ นะครับ แบบแรกไซส์แบบนั้นเรียบ
ได้ปลาเลย
มา
ได้ป่ะ ดูนะเอสครับ ดูสายใหญ่หรือเปล่าครับ เข้าป่าเลยนะครับ ยังอยู่ไหมนะ เดี๋ยวจับคันนะ อยู่เนาะ
โอ้โห
หลุดแล้ว
ได้
ใกล้ๆ โดดคาบเหยื่อไปเลย
ถูกไหม
รอยมีคลิปไหม ได้แล้วครับ สวยครับ โอ้ปากมันโดนเบ็ดมากเลยเนี่ยปลาตัวนี้ โดนเบ็ดมาแล้ว เป็นกระดิ่ง
ปากมันแดง
ปาก โดนเบ็ดมาแล้ว
ปากมันแดง ที่มันตรงนั้นแหละ ตรงนั้นดอย
อ้าว อ้วนไซโลกว่าเลยเนี่ย
กว่าแล้วเนี่ย
ไซครับ แต่ปลาไม่ค่อยอ้วนนะครับ
ดาบ
ไหนว่าขีด
ใช้ลูกขวาเนี่ย
โอ้ถ้าอ้วนนะไซโลกว่า ไซครับ ปลาไม่อ้วนนะ
ตายกัน ปลาดาบ ปลาดาบนะ โอ้ยอะไร
ปลาหมอปลาหมอ เสพเยอะ5 เม็ดแล้วได้ใจเลยนะ
แต่5 เม็ดมารู้สึกว่า
นะครับ อีกแต้ม มาครับ
เด็ด
กินข้าวครับ นี่ ลาบวัวครับทีมนายชินกับ
อาหารสิงโต
นายชินนายวุฒินายยอดจัดให้เต็มที่ครับวันนี้
ใส่จุใส่จุ ใส่จุใส่จุอ่ะ
ไอ้ซอยจุก็มีครับ
จุจุ จุ
มากินข้าวด้วยกันครับ
จุนะจุนะ
พักก่อน2 ชั่วโมง
จุนะ
มีซอยจุด้วยครับ
คนมารอตลาดกินหวานครับ
มาครับนี่ จัดให้ นายยอดกับนายชินจัดให้ครับทริปนี้
รีจัดไหมหนึ่งแต้มครับ
แต้มครับสวยๆครับกินมุดโคนเลยครับตัวนี้ แต้มครับ ตัวที่5ครับ
ใกล้ๆเลยนะครับ ไซส์ไม่ค่อยสวยนะ2 ขีด 3 ขีด
ครับผม สวยๆครับ
ครับ กับอาจารย์ยอม
ก็บอกอยู่สิทธิ์ที่เป็นสิทธิ์ที่ล้างมือ
อะไร สองรอบสองไม้เลยดิ
เดี๋ยว
ใกล้
เห็นไหมบอกแล้วว่าล้าง
เฮ้ยยังวะ เฮ้ย
บอกล้างให้หน่อย
คิดได้ไหมเนี่ย
ป่าแล้วก็บัวไม่ไปช่อนดีกว่า
โอ๊ยตายแล้วไม้เดียวจบไปแล้ว
กล้องอยู่ไหนวะไปโชว์กล้องไหมไปโชว์กล้องไหม
มันแมนแล้ว
ได้หนีอ่ะผมบอกแล้วมันได้ไปในนี้อ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วมันล้าง
เออ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม้เดียวเอาเลยเว้ย
โดนเลยอะไม้เดียวใช่ไหม
ไม้เดียว เอาไปเลยพอให้แล้ว พอให้น้องพอให้น้อง
ของแท้เลยว่ะ เจ้ายังท่าอยู่
ไม่ได้ นะกี่แต้มครับ เฮ้ย
ตัวเขาใหญ่
เหยื่ออะไรครับ ใช้เหยื่อ ก็ดีครับ นี่ของแท้นี่นี่นี่
นี่ ของแท้นี่เอาไหมอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เนี่ย
บอกแล้วของแท้ไหนล่ะขึ้นไหมขึ้นขึ้น
นี่ของแท้
เอาจริงอ่ะ
เฮ้ย
บอกแล้วของแท้
อย่ามาขู่อย่ามาขู่บอกนาลี่บอกอย่ามา
อืม
ของแท้ของแท้มาแล้ว
เฮ้ยอย่ามาโชว์ ยอมที่ไหนอ่ะยอมที่ไหนอ่ะนาลี่อ่ะ
รู้สึกบ้าง
เออ ยอมได้ยังไง
ยอมได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยยอมได้ไง สวยครับ สวยสวยครับสวยสวยครับเต็มปากเลยครับผม
โดนกัน ได้นกได้
เอาแล้วครับ สับ ร้อย ว่าแล้วมันกัดของผมเมื่อกี้
โอ้ยพอดี ไหนวะ
ปลาไปนะ
ไปดูการแต่ละตัวมันอยากหาย
ปลากัน
นะครับ อีกหนึ่งแต้ม กว่าจะได้ทุลักทุเลมากเลย สู่ต่อไปครับ
ก็มาไอ้ปาง
วางเขาเลยเหรอ เอาดีเลยวะ
อะไรวะกินแต่คนคนเดียวเนี่ย เอามาดิสีขาวเอามาดิ เป็นไงวะ
มาครับ หนึ่งแต้ม
สีขาวเหรอ
จัดไปครับ มาเต็มระบบ เจ้าของช่องบอกวันนี้ สู้จน อะไรนะพี่ จนเขาไล่กลับ สู้จนเขาไล่กลับวันนี้
จนอะไรนะพี่
ปลาเกลือครับ
ผมคิดไม่ออกครับ
จนเจ้าของบ่อไล่กลับวันนี้
คือผมคิดไม่ออกนะ พูดไปปุ๊บหยุดกลางคันเลยนะ
จะไม่ได้แล้วลูกศิษย์มันจะมาปราบอาจารย์ได้ไง ยังไม่ได้ไปเดินยังไม่ได้ไปตีหกยางเลย
เขียวออกแล้วครับเขียวออกแล้ว โอ้มาทีเดียวเอาเลยครับ เขียวออกแล้ว
ไปแล้วครับผม เทพกระพงของจันดอย
ไปหนึ่งแต้มนะ
หมดยัง
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เอาแล้ว ทริปในชิน ทริปในชินครับ ปล่อยเรา
ไปไหลอีกแล้วไหลอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ธรรมดานะ
ว่าแล้วมันจะดิ้น ปลากันดิ้นหมดละ
ไปแล้ว
อ๋อไง
ไป
แล้วลงข้างล่างตัวนึง ลงล่างตัวนึงลงล่างตัวนึง ลงล่าง
9นะ9 7
เอ๊ะทำไมปลากูเยอะ เอ๊ะมันไม่มีเพิ่ม
9นะ
ปล่อยมันเดี๋ยวค่อยนั่น
ตัวนึง
มันบอกมันพาดิ้น
ปลามันดิ้น
เอาไป
โอ้ยพี่เด็กตัวนึงไหม
2 4 6 7 2 4 6 7 8 8ถึงนั่นหล่อนก็มั้ง8
แล้วแล้วหนูมันสองคนเนาะ
โอ้ยคนเศร้าก็คนเสียนเนาะคนกินเหล้าคนกินพอได้กินเนาะ
10เฮ้ยทำไมมาเพิ่มตัวหนึ่งของผู้ใดเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
มันนี่หรือเปล่าไอ้เอเตนไปหรือเปล่านี่
ของไง 7ดิ
2 4 5 5 ตัว
ของพี่เอเจ็ดตัวมันต้องมีวิ่ง
สวัสดีครับ มาส่งงาน ทีมไม่ชินครับทริปไปช่อน ค่าคัน400ก็ถือว่าไม่เจ็บตัวครับ ไม่มีแห้ว ก็ถือว่า โอเคครับ ดูผลงานครับ
ก่อนนะเขาไม่แห้วแห้วผลไม้
พอได้ฟังกันทุกคนครับ ดูครับผลงาน นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ด้วยครับ
สวยครับ
ใช้ดีด้วยครับ ตกแค่4 ชั่วโมงกินข้าว2 ชั่วโมง ตก ที่เหลือ อย่างไร แก้ ที่เหลือ แก้ครับแค่นั้นแหละตก4 ชั่วโมงพอ โอเคครับฝากไว้ด้วยทีมไม่ชิน
ยังไงก็ต้องขอฝาก ติดตามผลงานของทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
ให้พวกเราทีมงานกระดี่ซิ่งนะครับ โอกาสหน้าเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆที่จะมา ให้นาได้รับดูรับชม กันนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ครับ
นะครับเขาบอก
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับ นี่ครับ ฝาก
ร้านไอติม
ฝากร้านไอติมน้องเขาด้วยนะครับ นี่น้องพลอยร้านน้องพลอย น้องตัวดำครับ กับทีมงาน ถ้าไม่มาก็ไม่แวะ ไม่ได้แวะ แต่ต้องแวะทุกคลิปอ่ะ
เหลือทุกคลิป
อาจารย์ถ้าแวะมาไม่ถึงนะครับ ที่สมุทรปราการเนี่ย
ไม่ได้มาพลาดอ่ะ อย่าลืมกด subscribe ใส่หัวขายผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไปตัดเอา
อย่าลืมไปกดช่องไอติมตัวดำด้วยนะคะ
มีช่องด้วย
ด้วย ดิซิ่งออนทัวร์กับ
ก็ดีไง
ก็ดี
แน่นอน
<laughs>